ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น Giorno นะครับเอ่อเพิ่งรับรถมานะครับ ก็ โทรมาคุยนะ อยากรู้ว่ามันนุ่มแค่ไหนอะไรยังไง ก็บอกให้มาลองดูนะฮะ โช้คสั้นๆอย่าง Giorno Honda Lead นะครับ ยามาฮ่า Grand Filano เนี่ยเซ็ตแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าใช้ปริมาณน้ำมันไม่เยอะนะครับ ก็คิดตามวัสดุนะครับ แฟร์ๆนะครับ ร้านผมผมไม่ชอบเอาเปรียบใครนะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบนะ เออล่าสุดนี่เจอ เคสโซลาร์เซลล์นะ เขียนรวมทุกอย่างไว้ แต่พอมาถึงตอน ติดตั้งเสร็จไปแล้วนะ รับเงินไปแล้ว จะมาบอกให้เราจ่ายเงินค่าขออนุญาตการไฟฟ้านะ ผมมองดูแล้วมันก็ตลกดี นะครับ คนพวกนี้มีมีเยอะนะในสังคมนะเพื่อนๆต้องระวังตัวให้ดี ตอนคุยเนี่ยโอ้โห หวานเจี๊ยบไปหมดนะ ได้หมดทุกเงื่อนไข นะครับ แต่พอตอน รับเงินเราไปแล้วขายงานเรียบร้อยนี่นู่นไม่ได้นี่ไม่ให้นะครับ อ้างนะครับ ผมบอกว่าคุณเขียนรวมไว้แล้วอ่ะ คุณจะมาบอกว่าให้ลูกค้าจ่ายเองมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ เอาไปเร็วลงในห้องโซลาร์เซลล์มีแต่คนด่านะครับ ว่าเอ้ยคุณเขียนอย่างนี้ไปแล้ว แล้วคุณ ไม่รับผิดชอบคำพูดเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้า ถ้าเขาไม่รับผิดชอบนี่ ผมเปิดชื่อบริษัทเลยผมบอกเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยรีบเลย รีบขออนุญาตให้รีบทำให้นะ ส่งคนมาล้างแผง นะครับ ก็ จะซื้อจะอะไรก็พิจารณาดีๆนะครับ คุยดีๆว่า มีอะไรแอบแฝงอีกไหมนะครับ คนพวกนี้บอกเลยน่ารังเกียจนะครับ ผมไม่ชอบ เรา ตรงไปตรงมานะ เราอาชีพบริการเหมือนกัน ผมไม่คุยกับช่าง ผมไม่เคยข่มช่างเลยนะ เพราะว่าถือว่าเราเสมอกันเราเท่ากันนะครับ อันนี้เราถอดโช้คหน้ากันก่อนนะครับ โช้คหน้าก็ ใหม่ๆเลยนะเนี่ยเพื่อนๆมีคราบน้ำมันนิดๆพวกนี้อย่าอย่าไปตกใจนะครับ อย่าไปตกใจ ถ้ามันรั่วเนี่ยมันจะฉ่ำเลยนะครับ ที่มันมีแบบคราบน้ำมันแบบหล่อลื่นนิดๆนะครับ โช้คเนี่ยบางคนยังเข้าใจไม่ค่อยถูกต้องนะครับ บางคนเข้าใจว่ามันต้องแห้งกิ๊บเลย แห้งกิ๊บเลยไม่ได้นะครับ ถ้าแห้งกิ๊บเลยเนี่ย เอ่อเหมือนเราเอายาง เอาเหล็กไปสีกับยางโดยตรงเนี่ย นะครับ ยางมันก็ ยางมันก็นิ่มกว่าเหล็กใช่ไหมมันก็จะฉีกขาดนะครับ อย่างพวกนี้เขาจะออกแบบมาให้มีน้ำมัน น้ำมันแบบว่าออกมาได้นิดนิดนิดเดียวจริงๆ คือมันจะมันจะเคลือบผิวเอาไว้เหมือนหล่อลื่นนะครับ นะครับลงมือทำงานกัน ครับนี่เป็นโช้คหน้าของ Giorno นะครับ เดี๋ยวเราถอดวาล์วมันทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ล้างภายในนะครับ จากนั้นเราก็เซ็ตน้ำมัน Ohlins เข้าไป น้ำมัน Ohlins ก็ จะราคาสูงกว่าของคนอื่นนะครับ แต่ว่าเพราะอะไรเขาถึงราคาสูงครับ เพราะว่ามันมันใช้งานได้ดีกว่านะครับ ยาวอายุการใช้งานยาวนาน นะครับ แล้วก็ผมลอง test แล้วผมรู้สึกว่ามันมีความนุ่มนวลมากกว่า นะครับ คุ้มค่าเงินที่เราจะต้องจ่ายไปนะครับ ใครที่อยากลองอยากใช้นะครับ ก็แวะมานะครับ Banna Garage นะครับ ใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ ทีเดียวจบๆไปนะครับ โช้คสั้นๆ ใช้น้ำมันไม่เยอะนะครับ เซ็ตไม่แพงนะฮะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน
ผลอะไร
ครับทาน้ำยากันคายนะครับน็อตที่จะติดตั้งเข้าไปในคาลิปเปอร์เบรกแล้วค่อยไข torque กันนะครับ
พี่อาคมบอกแบบนี้ครับ คือตอนนี้ มันนอกจากเส้นเงินไอ้เจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทแล้วครับ
นะครับ นี่เข้าฝากสองเข้าฝากสามเนาะยังเหลืออีกหลายฝากอยู่
แสดงพนักงานสอบสวนมีการแย้งเรื่องการพนักงานสอบสวนไม่เสร็จถูกไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับใช่ครับเขาประเด็นคัดค้านก็คือการสอบสวนยังไม่เสร็จนะครับ
ผมบอกว่าเรื่องของการลบแชทไลน์น้องบี
ค่ะ
คือเป็นฉะนั้นพี่อาคมบอกว่าเดี๋ยวขอไปคุยกับเดือนก่อนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
อืม
ท่านผู้ชมครับคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าทนายตั้มตอนนี้อยู่ในเรือนจำควบคุมอยู่ถูกไหมครับอาจจะถูกจองกฐินเพราะว่าโจทย์เยอะถูกไหม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับได้มีโอกาสพูดคุยกับพันตำรวจเอกทวีสอด
ครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการ เซ็ทโช้คหน้านะ Giorno นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของได้ทดสอบกันนะครับ